เราก็เลยไม่รู้ว่าตกลงจะเสียที่ไหน
สวัสดีครับ พบกับช่องบ่าวนะชาแนลครับผม วันนี้จะมีเมนูอะไรมาฝาก ไปตามกันครับ ครับ เมนูครับเป็ดพะโล้ กับบะหมี่เขียวนี่ครับ เมนูวันนี้ครับเป็ดพะโล้ น้ำซุป นี่เครื่องในนะครับ นี่ครับซองมันเป็นอย่างนี้ครับผมเป็ดพะโล้ ไปครับเดี๋ยวไปทำกันครับ นะครับ เรา ตัวมันเลอะ แยกชิ้นส่วนก่อนครับแยกชิ้นส่วน บอกมา เป็ดก็ทำสำเร็จสุกมาแล้วนะครับ เราแค่มา แล่ออก โอเคเปิดปิดในห้อง นี่ครับเครื่องใน เขาแพ็กซีลมาอย่างนี้ ตับครับ เป็นหน้าคนซอยครับ มื่อนี้กินอาหารเหลานะครับมื้อนี้ ลงปลาลงตรงร้ายมือนะ พอดีพอเขามาหาจัดเมนูแซ่บๆให้เพิ่นเนี่ยเพิ่นมักส่งจีนจังซี่ครับ เดี๋ยวมีมีหยกด้วยครับเดี๋ยวไปดูตอนลวกตอนอะไรมากินด้วยกัน ครับน้ำซุปของเราตักออก นี่สวยเลย เดี๋ยวเราจะไปเวฟอีกทีนึง เยอะไปป่ะพี่ ใส่เลยครับชอบรสจัดเอาเผ็ด ซีอิ๊วดำหวาน ไปสายชูครับ หนึ่งช้อน สองช้อน สามช้อน คนให้เข้ากันครับ จิ้มครับ ดูยี่ห้อดูยี่ห้อดูนิดนึง ใส่ไปเลย มีสองสูตรครับ อันนี้ซีอิ๊วดำ อันนี้สุกี้ เทียมเจียวครับ โอ้หอมกระเทียมเจียวครับผม อยากให้กล่องรับกินได้ครับนี่ หอมครับกระเทียมเจียว เอามาโรยก็ เส้นหมี่ครับ น็อกน้ำเย็นครับลวกเสร็จแล้วน็อกน้ำเย็นเลย
เทลงเลย
ลวกเส้นนะครับ
โอ้โหจับให้หน่อย เยอะเพราะว่ามันหลายคนนะคะ
ครับโอ้หอมหอมหอมกระเทียมเจียวครับ มันนี่มันจะไม่ทำให้เส้นเกาะกันเป็น เป็นก้อนครับ มันมันกระเทียมเจียว เดี๋ยวคลุกเข้าให้เข้ากันเลยครับ คลุกเข้ากันเลย มันของกระเทียมเจียวของเราเนี่ยมันจะไปเคลือบกับ กับเส้น
แล้วก็ไม่ได้ทำเราก็เลยไม่รู้ว่าตกลงจะเสียที่ไหนสำหรับฉัน
รู้มั่งถ่ายเลย
โยงทุเรียนและ เอาไปพบกับชาวสวนทุเรียนคนหนึ่ง
เปิดตองนรกครับผมเรียมย่อยก่อนครับ
ไม่ไม่อันนั้นเขาเป็นโบนัส โบนัสของเวที ถ้าเขาถ้าต่อยได้กันมัน เอาไปคนห้าแสน ถ้าไม่ชนะน็อก แต่ถ้า ต่อยไม่มันไม่ได้สักบาท
เห็นหน้าไหมวะเนี่ย
เขาเรียกว่า
น้ำจิ้มมาหน่อยสีดำ
หยุด ที่เสียงระฆังหยุด
อะไรนะ
ยกห้า ถ้ามา
ถ้าหากว่าเราหันหน้าเข้าหาตัวบ้านของเจ๊อ้วน ถัดไปฝั่งขวาเนี่ยจะเจอเล้าไก่ไม้ได้ถุนสูง
ขิงดอง
เอาไว้เลี้ยงไก่ชนของเสมาเขาอะครับนะฮะฝั่งขวา คือหลังนี้
ครับ
ตัดไม่ขาด
ระหว่างตัวบ้านกับเล้าไก่ที่เป็นเล้าไก่ไม้เนี่ยนะฮะก็จะมีทางเดินเล็กๆสามารถ
คืออะไรลูก
บ้านได้ ฝั่งซ้ายจะเจอครัว
กิมจิ
ไหน ไหนกิมจิ ไหน
เดินครับเมนูหนึ่ง
จิ้มไง
เครื่องในครับ
ไม่หมด
เออจริงด้วย
เต็มจานเลยอ้วน มึงกินดิมึงไม่ทำดิ
เจ็ดครับ
ตำรวจดูดดาบในต้องรุ่นโน้น
ขิงสำหรับคนชอบขิงครับ
ยักษ์จุกผีขโมดไอ้ฉลามขาวนู่น
รุ่นผมแทงกระจับได้นะรุ่นผมอะ
กินแล้วกินเหมือนเหล้า
นี่เรื่องจริงนะ
ขิงดองครับ
ผมทำกระจับเป็นกลุ่มเนี่ย
ว่าผมก็จะเอาเหล็กแล้วผมห่อไว้
แต่อร่อยดีว่ะขิงดอง
ไม่ก็นั่นแหละแทงกระจับได้นะรุ่น ผมได้เต็มที่ร้อยห้าสิบ ดีใจเกือบตายหรอก
มวยวัดบ่ โอ้ยสบายผม
ผักกาดเกาหลีเลยกิมจิ มันสมพวกดองบ้านเท่านะครับ
อิหยังก็
คือสมพวกดองอ่ะ อีหลี
ไขมันบ่สีแดงอ่ะ
เนี่ย สมพวกดองคือหอมดองบ้านเท่ารสชาติเดียวกันเลย
เขาก็ทำมานะ
นะ
แต่เขาก็ดองไว้อืม
คุณบอกกล่าวไหมอ่ะ
ขิงดองครับ โจ้ใส่ปลา เส้นนุ่มเหนียวเขาเนี่ย
ของพี่พี่เวียนของน้อง
มาสวย
อ๋อไปยกสุดท้ายเลย ยกยกสุดท้ายเลยตั้งเป็นเงี้ย
โย่ ยอด หมอเชื้อมาแล้ว
อะไรคุณนาย มั่วเลยอย่างเดียวมั่วอย่างเดียว
คลิปนี้ก็ไปทำนี้ครับผมเอามาฝากครับ เมนูใหม่ๆ แต่ที่ไม่รู้นังก็ฝากกดติดตามนะครับผม คลิปนี้ก็ไปทำนี้ครับสวัสดีครับ